ทุนเปลี่ยนชีวิตเนี่ยทำให้พี่ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถตามความฝันของเราได้นะครับได้เข้ามหาวิทยาลัยดีๆพอเราเข้ามหาวิทยาลัยดีๆตามความฝันตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับจนต่อไปเรามีงานทำเราก็สามารถดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวแล้วก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตเราอาจจะได้เผื่อแผ่สู่สังคมต่อไปได้ด้วยนะครับ
พี่รู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็ภูมิใจด้วยว่า น้องๆเนี่ยที่สมัครทุนเปลี่ยนชีวิตเข้ามาส่วนใหญ่เลยนะครับ ตั้งใจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้ว พี่เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่เข้ามาช่วยน้องๆนะครับมันทำให้พี่มีความสุขนะครับ แล้วก็อยากจะบอกถึงน้องทุกคนเลยนะครับ ในตอนนี้ที่กำลังท้อ แม้ว่าเหตุการณ์สิ่งที่อยู่รอบตัวเราและชีวิตเราเนี่ยมันจะแย่แค่ไหนก็ตาม อยากให้น้องมั่นใจเสมอนะครับว่าการศึกษาสามารถเปลี่ยนชีวิตน้องให้ดีขึ้นได้ ขอเพียงแค่สมัครเข้ามานะครับ ในทุนเปลี่ยนชีวิตแล้วก็พี่ก็จะหาทุกวิถีทางที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยเฉพาะน้องๆที่อยากจะสอบเข้ามหาลัยดีๆกันนะครับ